โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองเล่น ลุย Treasure Map กันดู เพราะว่า ทีมที่ผมจัดไปในคลิปที่แล้วกับ ตอนนี้ที่ผมกำลังจะเข้ามาเนี่ย มีปรับเปลี่ยนทีม นิดนึง เรียกว่าค่อนข้างจะตึงมือเลยแหละ support นี่ ตัว support นี่ใช้กันครบ ทุกตัวจริงๆ หา จนเกลี้ยง ในคลังตัวละครเลยแหละว่าแบบ มีตัวไหนจะใช้ได้บ้าง ใช้ผิดใช้ถูก อ่ะ ก็ปรับทีมกันจน คิดว่าได้แล้ว เดี๋ยวลองดู สำหรับด่านที่เจอกับอิโซนะครับ ผมก็มีการเปลี่ยนทีม จากที่อัดไปในคลิปที่แล้วเล็กน้อยเนาะ ก็ เปลี่ยนมาใช้แบ็กมาเรียนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน support โคลาซอนให้กับตัวลอคิด แล้วก็เป็น support คาวามัสึให้กับตัวโอเด้งนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ เดี๋ยว จะมาลองกันคลิปนี้เลยสดๆเลย คิดว่าน่าจะผ่านนะ ส่วนเพื่อนก็ ยืม เพื่อนไว้ตีเบเอา หายากเหมือนกันก็ต้องรีเข้ารีออกหลายรอบ มีอยู่ โอเค เริ่มแรกก็ใช้ไวตี้เบย์ก่อน แล้วก็ ต่อด้วยโอเด้ง น่าจะแค่นี้มั้ง โอเค แล้วก็พอมาถึงด่านบอส จะถูกปิดไม้ตาย แต่ว่ามี support ไลโซ จะช่วยทำให้หมาเนี่ยใช้ไม้ตายได้ คุรุจินี่ไม่จำเป็นเนาะผมใส่เข้ามางั้นๆแหละ แล้วก็ใช้ไม้ตายหมา แบ็กมาเรียจะใช้ไม้ตายได้เนาะ พอใช้แบ็กมาเรียก็จะปลดได้ทุกตัว มีกันตาย5 turn เราใช้รอคิดนะ มันจะเป็น damage หลัง turn แล้วก็ buff แก้วมีแล้ว ก็ใช้ โรเจอร์จะได้ buff โจมตีเพิ่ม โอเด้งไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะแต่ก็มันเหลือก็ใช้ไปให้ครบๆ แต่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะ เพราะว่า มี damage หลังตายเนี่ย 50,000 น่าจะผ่านมั้ง เดี๋ยวลองดู 47,000 โอเค ผ่านอยู่ พอดีเลย 45,000 โอเค เราได้ทีมแล้ว เปลี่ยนทีม อยู่นาน แล้วก็เวลาเดินเนี่ยครับ ตรงทางแยกเนี่ย ด้านซ้ายจะไป เก็บเหรียญเก็บคะแนนเนาะ แต่ว่าด้านขวามาทางหีบลุง ยังไงผมแนะนำว่าให้มาทางหีบลุงจะดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ เอาของดีกว่า คะแนนเราไป อาศัยเล่นบ่อยๆ เล่นเยอะๆแทน เดี๋ยวมันก็คะแนนถึงเอง ล้านเดียวเอง นี้พอมาถึงทางแยกเนี่ย ถ้าได้2เราจะมาทาง เข้าปั้น แต่ว่าถ้าได้มากกว่า2เราจะตรงไปหาบอสเลย ได้1ก็ลองไปดู เผื่อได้1อีกรอบ โอเค ไม่เป็นไร ด่านเดนจิโร่นะครับ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวไหนเลย ง่ายมาก ใช้ไคโดคู่ พอมาถึงด่านบอสเนี่ย ก็ จะโดน buff โจมตีเบากับช็อต 7 turn แล้วก็ปิดตาบอด ใช้เดอะฟลาเมงโกตัวแรก มันจะลบโจมตีเบาลงได้เนาะ แล้วก็ช็อตกับตาบอดอะไม่ต้องไปสนใจ จริงๆสโมเกอร์ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าไปถึงด่านหลังๆแบบเลเวล 30-40 เนี่ย สโมเกอร์จะช่วย chain แรงขึ้น 0.7 แล้วก็ต่อด้วยชูก้า ทำทุกตัวเป็นตุ๊กตาให้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจช็อตเพราะตุ๊กตามันตี ทะลุช็อตทะลุ barrier หมดเลย เดินได้ครั้งเดียวถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอออกไปตีอุซปก่อนแป๊บหนึ่ง พอเรา level up แล้วเนี่ยก็ไอขีด stamina ใน Treasure Map อ่ะก็จะเต็มเนาะ แต่ประเด็นคือมันเหลืออีก105โอ้ยกระติ้วเดียว เดี๋ยวเล่นอีกรอบ อ่ะโอเคก็ level up แล้วนี่ขีดเต็มแล้วไปเล่นใหม่ คือวิธีการออกจาก Treasure Map เนี่ยมันมีอยู่2แบบนะก็คือให้มาตรงเมนูเนี่ยถ้าเราเลือกด้านล่างสุดตัวสีแดงเขียนว่า Give up เนี่ยก็คือ เราจะถูกลบ เลเวลของด่าน Treasure Map นะแต่ว่าถ้าเราอยากออกไปตีอุซป หรือไปเล่นอย่างอื่น โดยที่แบบ ไม่เป็นการยอมแพ้ในด่าน Treasure Map เราไม่เสียเลเวลเนี่ยให้เลือกอันกลาง Suspend มันจะออกและเข้าใหม่ได้เรื่อยๆก็กด yes ไป เข้าออกได้เรื่อยๆเลย สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะอันนี้ก็เป็นทริคเอาไว้ใช้ได้ มาไลโซ จริงๆอ่ะถ้าใครมีลูฟี่ limited แล้วไออบิหลักที่เป็นตัวเนื้อเต็มเลเวล5นะ ไอคูมะที่ผมใส่เข้ามาในทีมอ่ะไม่จำเป็นเลย เพราะว่าลูฟี่ limited เนี่ย ถ้า hunger คืออันกลางเนี่ยเลเวล5เขาจะ ลบเนี่ยบรรทัดล่างสุด reduce hungry status by 3 ก็คือจะลบได้3ไม่ต้องใช้เนื้อเลย เราก็ยืม ถ้าใครไม่มีก็พยายามหาเพื่อนที่ อบิหลักอันกลางเนี่ย เต็ม5แล้วกันเนาะแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้คูมะแบบผมก็ได้ จะได้เนื้อมา3อัน Support S ก็ไม่จำเป็นเนาะแต่ผมก็ใส่เข้าไปงั้นๆแหละ Despair สิ้นหวังที่โดนอยู่5 turn ก็ใช้โซโลลบได้ ถ้าใครไม่มีลูฟี่หรือลูฟี่คน ที่เราไปยืมเนี่ยอบิหลักเขามี เป็นเลเวล1เลเวล2อะไรเนี่ยก็คูมะใช่ไหมได้เนื้อมา3อันก็สบายๆไม่ยาก โอเด้งใช้2รอบนะจะลบไอ้นี่ได้ lower chain multi พวก chain ต่ำ อาดิโอจะ ต้องอบีหลักเต็มนะถึงจะตีทะลุ barrier แต่ถ้าอบีหลักใครไม่เต็มเนี่ย ก็กดตี perfect ให้ได้3ทีแล้วค่อย ฆ่าบอสตอนตีครั้งที่4แล้วก็ด่านเจอ อาชูราโดจิผมเปลี่ยน กัปตันนิดนึงให้ใช้เป็นไวเปอร์แทน จริงๆตอนจัดทีมก็ลืมไปเลยว่า ตัวเองก็มีไวเปอร์เหมือนกัน แล้วไวเปอร์มันก็เป็นตัวคูณ 1.4 ด้วย กลายเป็นว่า ด่านนี้ง่ายง่ายมากๆ ว่าก่อนเข้าด่านบอสเนี่ย ไอ้พอถึงด่านบอสเนี่ย อาชูราโดจิเขาจะทำให้แก้วสีกับแก้ว TND ของเราเนี่ยเป็นแก้ว ที่ไม่ดี ผมก็เลยใช้ ไวเปอร์ก่อนเพื่อทำให้มันมี buff แก้วดีขึ้นมาแทน ทำให้พอถึงด่านบอสเนี่ย บอสจะไม่มีการใช้ buff ทับกับ buff ของเรา จริงๆด่าน2ใช้ skill อุตะไปก็ได้นะ ใช้ไม้ตายอุตะไปแต่ผมลืม ก็ไม่เป็นไรมันนิดหน่อย แล้วก็ล็อกโซ่นี่ใช้ซันจิเอาลบออกไป support จินเบเพิ่ม chain นิดหน่อยก็ใครไม่มีก็ไม่จำเป็น ใช้ไวเปอร์อีกทีนึงให้กลายเป็นแก้วตรง แล้วก็จบเลย เดี๋ยวพอฟื้นขึ้นมาก็ ไวเปอร์2ตัวก็จะ จัดการของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เจอคิเนมอนผมมีเปลี่ยนตัวหนึ่งนะผม ตอนแรกเริ่มแรกผมจำไม่ได้แล้วผมใส่ตัวอะไรเข้ามา แต่ว่า อ๋อผมใส่นามิเข้ามามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นโมเลียแทนตัวล่างขวา ตอนที่เลือกตัวหมาแมวเข้ามา ผมเลือกให้เป็นอินุขึ้นมาก่อนนะ ให้เป็น ตัวสีแดงขึ้นมาก่อน เพราะว่าถึงด่านบอสจะได้สลับให้เป็นตัวสีเหลืองได้ แต่จริงๆมันเป็นแค่เล็กน้อยนะ ใครเลือกผิดก็ไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็มี support ไลโซเพื่อทำให้ skill ของ แบ็กมาเรียใช้ได้ แล้วพอใช้แบ็กมาเรียก็คือจะปลดได้ทุกตัวเหมือนเดิม โมเลีย จะลบ กันตายของ บอส แล้วก็ตัวหลักสุดๆเลยคือตัวทาชิงิตัวนี้ จะเปลี่ยนให้เป็นแก้วตรง แล้วก็จะลบ เผาไหม้ด้วย วีเวลตัวนี้จะลบ โจมตีเบา Attack Down ใช้หมาแมว turn นี้นะ เพราะว่าถ้ากด Perfect 2 ครั้งอ่ะ turn ต่อมา หมาแมวเนี่ย ไอตรงตัว P เนี่ย นี่ มันจะได้ buff แก้วขึ้นมา เมื่อบอสฟื้นแล้ว พอบอสฟื้นแล้วเนี่ย เราจะได้ buff แก้วขึ้นมาทันทีเลย อัตโนมัติ แล้วก็จะใช้หมาแมวอีกหนึ่งตัวเนี่ย เพื่อให้ได้ buff โจมตี ทำให้ มั่นใจเลยว่า ตีบอสตายแน่นอน ด่านโอเด้งตอนแรกผม จัด ตัวล่างขวาให้เป็นตัว Izo Treasure Map ตัวปัจจุบันเนี่ยแหละ แต่ว่า ดู skill ไปแล้ว กลับมาใช้ ฮาชิงิตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ sup ที่จำเป็นเลยนะ ก็เป็น นามิ ที่เป็นร่าง นี้ กับ เบโปะ ตัวนี้สีฟ้า สองอย่างที่จำเป็นมากๆ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือยืมเพื่อน ไวตี้เบ เหลือตัวเดียว Treasure Map รอบนี้เป็นการเล่นที่คูณได้หยุมหยิมมากเลยอะคูณ6คูณ7นิดเดียวเอง ต้องขยันกันนิดนึง โอเคพอมาถึงด่านที่2เริ่มเลยคือจะใช้ไวตี้เบย์ก่อนตัวแรก ตัวที่2ใช้ ลอกับคิด เพื่อให้ มันเป็น damage หลัง turn เพราะว่าเราไม่มี buff ที่เอาไว้ลบการตายของศัตรู จินเบจะลบโล่ลุงนะจินเบใช้ อัพอบิหลักที่เป็นรูปลูกไฟ2ดวงให้เต็มจะใช้ skill ได้2ครั้ง แล้วก็ ตีให้บอสพลัง เหลือ1เราต้องกดเปลี่ยนตัวตีเองนะพยายามกดแม่นๆนิดนึง ไม่งั้นมันจะตีซ้ำอยู่ตัวเดียวมันจะไม่ตาย โอเคแล้วก็ซับนามิเนี่ยจะทำให้ชอปเปอร์ ใช้ไม้ตายได้ มันจะลด skill ของ ชอปเปอร์ลงมา พอใช้ชอปเปอร์ก็จะลบช็อต ตัวละครทั้งหมดแล้วก็ลด skill เพื่อนในทีม1 turn ทาชิงิ จะลบ buff ผ่าครึ่งกับ buff กับโล่สีฟ้าเนี่ย4 turn เหลืออย่างละ1โล่ฟ้าจริงๆไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่มันพอที่จะตีทะลุได้แต่ buff ผ่าครึ่งเนี่ยต้องเอาออกให้หมด ก็เลยใส่เบโปะเข้ามาซับให้กับ ตัวคิดรอ มันจะทำให้ตัว หลักเนี่ยก็คือคิดกับรอเนี่ย ถ้าเรากด Perfect ได้1ครั้ง มันจะลบ buff ผ่าครึ่ง1ทีแปลว่าเราต้องใช้คิดกับรอเนี่ยตีตัวแรก และ กดให้ Perfect ด้วยนะถ้ากดไม่ Perfect นี่ยุ่งเลย ประมาณนี้ โอเคก็ได้ทีมแล้ว ใครที่มีตัวเหมือนของผมก็ลอกตามได้เลยเนาะใครที่ไม่มีอาจจะต้องแบบ พยายามสลับกันดูนิดนึงว่าเรามีตัวไหนเราไม่มีตัวไหนแล้วก็ตัวที่เราไม่มีเนี่ย พอที่ใช้ตัวอะไรแทนได้บ้าง โอเคก็ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปปั่น Treasure Map รอบนี้ก่อน คูณน้อยด้วย นะ เหมือนเดิมครับก็ ใครมีคำถามยังไงอยากให้ผมช่วยอะไรก็คอมเมนต์หรือทักกันมาหาได้เลยเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยว ถ้า ไม่เกินความสามารถเดี๋ยวผมจะช่วยดูและเดี๋ยวช่วยจัดทีมให้เนาะ แล้วก็ยังไงสุดท้ายฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ